ความก้าวล้ำทางวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันส่งผลโดยตรงต่อคุณภาพชีวิตและอายุขัยอันยืนยาวของมนุษย์ ความเชื่อที่ว่าการกินอาหารครบ 5 หมู่ ออกกำลังกายและพักผ่อนอย่างเพียงพอ ไม่ใช่คำตอบทั้งหมดของการหลีกหนีโรคภัยไข้เจ็บ หรือมีอายุยืนยาวอีกต่อไป งานวิจัยและพัฒนาทางวิทยาศาสตร์เพื่อการรักษาเคยเป็นคำตอบของการมีชีวิตที่ยืนยาวขึ้น แต่ความจริงแล้วการรักษาเมื่อเกิดโรคภัยไข้เจ็บ มักก่อให้เกิดความสูญเสียทั้งสภาพจิตใจและเม็ดเงินมหาศาล ด้วยเหตุผลดังกล่าวจึงนำมาซึ่งการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ โดยมีเป้าหมายเพื่อการพัฒนาวิธีป้องกันและดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่อง และหนึ่งในศูนย์วิจัยพัฒนาระดับโลกที่ก่อตั้งขึ้นเพื่อตอบโจทย์ทุกเหตุผลที่กล่าวมา นั่นก็คือ Genomics International Asia Pacific ผู้นำด้านการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของมนุษย์ที่สมดุลที่สุดแห่งหนึ่งในอาเซียน Genomics International แลบวิจัยและพัฒนานวัตกรรมเพื่อสุขภาพและความงามที่ทันสมัยมาตรฐานระดับสากล ได้รับการรับรองตามมาตรฐานสากล ISO IEC 17025 มีทีมนักวิทยาศาสตร์ที่มีความเชี่ยวชาญจากทั่วโลก โดยมีวัตถุประสงค์หลัก 2 ด้านได้แก่ การให้บริการห้องปฏิบัติการเพื่อทดสอบ ตรวจวิเคราะห์ และควบคุมคุณภาพ ทั้งผลิตภัณฑ์ยา อาหาร เครื่องสำอาง สารเคมี ห้องแลบวิเคราะห์คุณสมบัติพื้นฐานทางกายภาพของผลิตภัณฑ์ เช่น วิเคราะห์กระบวนการแตกตัว การปลดปล่อย และการละลายของผลิตภัณฑ์ ภายในระบบทางเดินอาหาร เพื่อประเมินประสิทธิภาพในการดูดซึมสารในผลิตภัณฑ์เข้าสู่ร่างกาย รวมถึงการวิเคราะห์ค่าความชื้น การกระจายตัว ความแข็ง ความหนืดของผลิตภัณฑ์ แลบวิเคราะห์คุณภาพด้านเคมี วิเคราะห์หาส่วนประกอบ หรือการปนเปื้อนของสารอันตรายในผลิตภัณฑ์ โดยใช้เครื่องวิเคราะห์เทคโนโลยีขั้นสูง อาทิเช่น High Performance Liquid Chromatography Liquid Chromatography Mass Spectrometry UV Spectro Inductively Coupled Plasma Mass Spectrometry การวิเคราะห์ด้านชีวภาพโดยใช้ห้องแลบที่มีการควบคุมพิเศษ ป้องกันการแพร่กระจายของเชื้ออันตราย มีวัตถุประสงค์เพื่อการทดสอบทางด้านจุลชีววิทยา เช่น การทดสอบด้านพิษวิทยาของเชื้อ การปนเปื้อนของเชื้ออันตรายในผลิตภัณฑ์ การทดสอบความคงทนต่อเชื้อของผลิตภัณฑ์ Genomics International มุ่งมั่นในการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมใหม่เพื่อสุขภาพและความงาม สารสกัดที่สามารถนำไปใช้ได้กับผลิตภัณฑ์อาหารทางการแพทย์ อาหารเสริม ยาสมุนไพร เครื่องสำอาง ก้าวล้ำด้านการวิจัยเกี่ยวกับสารอาหารที่มีผลต่อการแสดงออกของยีนมนุษย์ และการพัฒนาเทคโนโลยีที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้กับผลิตภัณฑ์ Genomics International ผู้นำด้านการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมสุขภาพและความงาม เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คน